สวัสดีครับอยู่กับช่องแฝดอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในมุ้งนะครับ แต่ผมไม่ได้อยู่ในที่นอนส่วนตัวผม นั่นก็คืออาณาจักรเมฆในละครเพลงลงโตตอนนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู น้องเชอ น้องเชอ ดีนะสายชาร์จผมสายชาร์จยาวมากเลย ยาว2 เมตรอะน้องเชอ เฮ้ยดูเหมือนว่าน้องเชอจะไม่ชอบ หน้าควางอะแต่ผมชอบ เออตึ๊ดเออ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 ว้าวผมตีแก้ม ผมหน้าดูดิ แดงเลยอะตืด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 สิครับไงตึ๊ดก็ขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้ว subscribe หรือแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งบลา